คลิปนี้นะครับ ตอนนี้เป็นคลิปด่วนๆนะครับ เป็นวิธีการกด PlayStation ไฟว์ นะครับ ในเว็บของ PlayStation PlayStation Store นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ หลังจาก สิบเอ็ด โมงนะครับ ตัวเครื่องธรรมดา ตัวเครื่องแบบไม่ใส่แผ่นนะครับ หมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแพ็กเกจที่ซื้อคู่กับทีวีเท่านั้นนะครับ โดยที่ตัวที่ซื้อคู่กับทีวีตัวนี้นะครับ จะมีได้ เราจะได้ตัวเครื่องแบบมีเล่นแผ่นนะครับ แล้วก็มีจอยแถมให้อีกอันนึงด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ เป็น record จาก live stream ที่ผมกดได้นะครับ เป็นวิธีการทั้งหมดนะครับ ไปชมกันได้เลยนะครับ ก็เข้ามาชมกันแล้ว ถ้ามีประโยชน์ก็ฝาก subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ไปชมกันเลยครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมลองกดดูอีกทีหนึ่งนะ กด pre-order ทำการสั่งซื้อ อ่ะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ โอเค เราลองดูอีกทีนะครับ กด เอฟ ห้า รัวๆ เพื่อให้ปุ่มดำเนินการชำระเงินมันขึ้นมา แล้วเราก็กด ปุ่ม อ่า เข้ามาที่หน้านี้ กดดำเนินการต่อ กดกาชาอีก เลือกวิธีจะส่งอีก Free Shipping อ่า หน้านี้เรากดโค้ดลดราคาได้นะครับ อ่า ลองทำตามกันได้นะครับ ผมตัดสินใจอยู่นะครับ ซื้อทีวีอีก สามหมื่น นะครับ กดโค้ดส่วนลด ใช้ กดเลือกวิธีชำระเงิน เนี่ยนะครับ ที่ผมบอกก็คือหน้านี้นะครับ มันจะค้างแบบนี้นะครับ เรากด refresh นะครับ อ่า แล้วพอมันมันแวบนะครับ ให้เรารีบกด X นะครับ ก็กด refresh แล้วก็ปุ่ม อี เอส ซี นะครับ โอเคครับทุกท่าน process ถัดไปนะครับ อาจจะเป็นการที่ผมต้องกดพวกเลขบัตรเครดิตอะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะขอจบ live stream กันเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ วิธีการนะครับ ถ้าเกิดติดหมุนติดอะไรต่างๆนะครับ ในการใช้ในการเข้าไปดูนะครับ จะกดได้ทำยังไง สามารถกอดูได้นะครับ ขั้นตอนก็จากที่ผมทำนะครับ จนมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนจ่ายเงินนี้นะครับ ก็กดสั่งซื้อตรงนี้ก็จะไป direct ไปที่หน้าจ่ายเงินบัตรเครดิตแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ เที่ยง ห้า นาทีพอดีไลฟ์มาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ถ้าสนใจเกี่ยวกับเทคนิค ดี ไอ วาย ต่างๆ รีวิวสินค้านะครับ Channel PGS OON ของเราทำรีวิวสินค้าเทคนิค ดี ไอ วาย นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าถึง หนึ่งพัน subscribe ผมจะมีโอกาสที่ได้รับตังค์จาก YouTube สักทีนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ